บ่รู้ว่าบ้านเมืองมันสิเป็นจังไดเสด็จพี่
เหตุการณ์เมื่อคืนนี้นะพี่ก็เห็นเช่นกัน เสด็จแม่พะยะค่ะ ป้องฉันกับจุดาภาพว่าสบายใจเหลือเกินพะยะค่ะเสด็จแม่
ลูกทั้งสอง บ่ต้องไปหนักใจไปดอก แม่สิให้ท่านปุโรหิตน่ะมาทำนายลองเบิงว่ามันสิเป็นฝันดีหรือฝันร้ายเด้อ
เสด็จย่าเพคะ หม่อมฉันกระตกอกตกใจซะเหลือเกินเมื่อคืนนี้ฝนดาวตกมันเป็นฝนธรรมดานะเพคะ
ฝนนี่หยังลุย
โอ้ยมันสงสัยสิเป็นดาวผู้โตนะเพคะมันพุ่งมาจากพูน ดาวอังคาร พุ่งจูดลงมาตับหนักหม่อมฉันตึงบัดหนึ่งโชคดีมันมาเข่าเพคะเพราะว่าหม่อมฉันกินยาหญ้าหียุ่มใบเพคะ
หายกข้อ
หม่อมฉันมามันต้องเกิดเรื่องไรบ่ดีในเพียงในบ้างเฮาแท้ๆล่ะเสด็จย่า
เป็นแบบนี้เดี๋ยวผมจะไปเอาโหนมาทำนายทายทักเองเพียง
ไปเฝ้าไป
ไปตามท่านหอโหนมาดู
มันจะได้หูดำหูแดงเมนเบอร์
พี่น้องที่เคารพครับสมมาภาคควรแก่เวลาที่พี่น้องได้มวลได้ซืนเนาะพอโหนว่าท่านมาทำนาย
เอา เสียงโหนเสียงโหน